สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ ARISA จะมา พอดีว่าสามีนะคะ ซื้ออ่าอิกะซาชิมิหรือว่าปลาหมึกสดนะคะ มาให้ตอนเย็นนะคะ ก็มันเยอะมากเลยนะคะ ได้มาแพ็คใหญ่ๆเลยสำหรับเป็นปลาหมึกสไลด์ที่เราพร้อมกินเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เลยคิดว่าอีกครึ่งหนึ่งก็จะทำกินเป็นกับแกล้มนะคะ อีกครึ่งหนึ่งก็จะทำแบบว่ากินกับข้าวนะคะ ก็วันนี้จะทำอิกะนัตโตะค่ะ หรือว่านัตโต้แล้วก็ใส่ปลาหมึกสด เพื่อนๆเคยลองไหมคะ โดยปกติที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ จะมีอิกะนัตโตะนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าใครไปร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นร้านอิซากายะนะคะ จะมีอิกะนัตโตะหรือว่าอิกะวาซาทาโกวาซาบิแบบนี้ประมาณนี้นะคะ วันนี้เราก็จะเป็นอิกะนะคะ อิกะคือปลาหมึกสดนั่นเองค่ะ แล้วอันนี้คือนัตโตะนะคะ เราก็เอานัตโตะออกมาก็จะคนแล้วก็ใส่ซีอิ๊วใส่ที่เขาให้มานะคะ จริงร้านอาหารเขาจะเอามาใส่ข้างบนเขายังไม่ใส่เลยนะคะ แต่อันนี้เราก็ทานเองนะคะ ถ้าใครที่อยู่ไปที่ร้านอาหารเขาจะมีกระเจี๊ยบเขียวเนาะหั่นนะคะ กระเจี๊ยบเขียวแล้วก็หั่น แล้วก็จะมีไข่นกกระทา มีต้นหอมนะคะ อยู่ข้างบน แต่วันนี้ ARISA ก็ไม่ได้มีไข่นกกระทา แล้วก็ไม่มีต้นหอมนะคะ ก็ใส่ก็จะใส่วาซาบิลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่โชยุนิดนึงค่ะ แล้วก็เอาอิกะหรือว่าปลาหมึกซาชิมิของเรานะคะ ใส่ลงไปคน แล้วก็มาแบ่งเป็นสองถ้วยนะคะ ก็ของสามีถ้วยหนึ่งของ ARISA ถ้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่ากินเปล่าๆค่ะ อร่อยค่ะ อันข้างล่างที่เป็นสีขาวมันคือหัวไชเท้าสไลด์นะคะ แล้วก็เอามากินเป็นซาชิมิเนาะ กินจิ้มกับวาซาบิกับโชยุนะคะ อร่อยมาก ใครที่ไม่กินนัตโตะก็ ลองแบบมากินอย่างนี้นะคะ ลองใส่ผักชีใส่ต้นหอม ลองใส่เข้าไปนะคะ มันดูยืดๆถ้าไม่กินอ่ะ แต่พอเรากินเข้าไปมันอร่อยมากเลยนะคะ จากเมื่อก่อน ARISA ก็กินไม่ได้นะคะ แต่พอกินนะคะ มันอร่อยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ก็ไม่ได้มีความเหม็นเลยพอเรากินนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาใส่ในถ้วยนะคะ แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็น่าเติมผักข้างบนได้เลยนะคะ กระเจี๊ยบเขียว ไข่นกกระทาสดอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยค่ะ